ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พาน้องมากินครับเมนูตามคำขอครับพี่น้องขอมาว่า กินตำหอยปากกวางให้เบิ่งแหน่หรือว่าหอยโข่งนานะครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจครับอย่าลืมทักทายใต้คอมเมนต์ตำใส่ทั้งพี่ทั้งข้าวปุ้นพี่น้องอาระเบิดบวง <coughs> แซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้นี่ข้าวปุ้นช่างนี้ ข้าวปุ้นข้าวโจรครับ ตำแซ่บๆราดน้ำจิ้มไปเลยมื้อนี้ไปลงมือเลยระเบิด แซ่บซ้ำได้ หอยปากกวางหวานๆ <coughs> แต่ก่อนต้มจำแจ่วสิครับ มื้อนี้ราดน้ำตำเลย อืม เข้มข้น หมุนติวๆเลยทางนี้ เผ็ดบ่ระเบิด
เพชร
เผ็ดว่าซั่น
อ๋อเอาตอนลอง
เผ็ดมันถึงจวดนะวะ
ว้าวแซ่บตัว
มามากินข้าว
อ้าวอ้าว
อืม ตำข้าวปุ้นข้าวโจร ระเบิดเผ็ดเลยพี่น้อง จักมักพริกขั่ว จักมักพริกสดตำใส่
เพชรตำนี่
แม่นก เบิ่งน้ำนัวมันพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆครับใส่ มะเขือพร้อม โอ้ หูจักหวังสุดเลยคนยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง <laughs> กินตำไม่กินตำไม่เผ็ดบัดนี้ เป็นหยัง
แสบคอ
น้องมา นี่แหละมันถึงจวด ระวังแต่เส้นดีตากันเฮา แซ่บๆจวดๆพี่น้องขอมาว่า อยากเห็นกินตำหอยปากกวางว่าซั่นจัดให้ครับ อืมตัวยังไงหัวยังไงเลย เพชรแห้งหมดเลย หรือทำทาเอา เบิ่งคนเพชรเพิ่นกินแต่ข้าวปุ้น อืม กรุบๆเลย เส้นมันยาว หลุดนำพี่น้องวะ นี่ จวด จวดจัด นี่ประมาณกิโลหนึ่งครับ หอยปลากวงเฮา อ่ะยำ กระเบอร์เพชรพี่น้อง กินน้ำตามแห้งเพชรบัด นี่กินหอยคือพอดำบอง ครับ ตำจวด แล้วพอมา นี่ เพื่อนว่าจำนำนัว ลองเบิ้งระเบ้อ กินเนื้อครับตา แมงมีอยู่เห็นกินเนื้อบ่พิษ เอาเลย นั่นแหละก็แซ่บ พอทำคัดมาแล้ว แซ่บทุกหน่วย แล้วก็บ่เผ็ดจำข้าวปุ้น ข้าวปุ้นสุดยอด จำไปนี่ จำนำปลาแดก มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้เนี่ยบ่แม่นบ่ฮ้อนมื้อนี้บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ฮ้อน เว้าผิดเว้ย ตัวตัวแม่นซื้อเลขพี่น้องว่า บรรยากาศเริ่มฮ้อนครับจากบ้านพ่อดำ มื้อนี้ แต่ละมื้อก็จักลมจัก หนาว อืมจวด
อุ้ยมีน้ำ
น่าเป็นว่าหนาวแน่นี่กินไม่ได้พี่น้องแสบขี้ซบ ขี้ซบแตก
โอ้มีพริกเดียว
นี่แหละ ตัวยังไงหัวยังไงเลยวะ ลองไปลองเบิ่ง ตัวยังไงเนื้อในอ้วนๆ
ข้าวปุ้นเขายอมแบบ
อืม ครับ นั่น ตะเวนที่ตกดินแล้ว ยอมกระปุ่นบ่ เนี่ยมันแสบพี่น้องเลยกินอะไรก็บ่เบื่อครับ เฮียง หอยเดือก็มีมึงท่านเลยกินอยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวต้องเอาลงมา ดังไฟปิ้งสดๆให้พี่น้องเมืองนำ
ปีก่อนเขาเคยเห็นแล้ว
ปิ้งหอยเชหอยเชอรี่มัน อ๋อ ขอบคุณอีกคำก่อน นี่ อืมเบิ่ง น้ำนัว แซ่บจวดระเบ้อ พี่น้องท่านใดครับสนใจบ่สิเป็นหอย ปากกวางหอยโข่งนาครับลายมองลายบอลอาเจิญบ่คือกันนะครับเนาะทางบ้านพ่อดำเอิ้น หอยปากกวางแต่ว่ารสชาตินี่สิแซ่บกว่าหอยปกติครับเพราะว่า มันจะออกหวานๆแม่นอยู่บ่ระเบ้อ
โอ้ก็ได้ ก็ได้ใครมานำ
โอ้เก่งแท้วะจิ้มเป็นเนาะ กินเลยกินเบิดไข่มันเลยระเบ้อ ยับเข้ามา
ว้า
เด้อ
นี่ ก็ว่าสิได้แต่หัวมัน
แซ่บจวดพี่น้องเอ้ย
อือหือ
เบิ่ง เบิ่งเครื่องตำเฮา บักพริกบักเขือเครือครับตำใส่แล้วก็มี ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ใส่พร้อม มะเขือเครือสุกเอิ้นว่ามะเขือเครือ หรือว่ามักเล่น
ภาษาลาว
ทางพี่น้องเออพี่น้องต่างประเทศเพิ่นเอิ้นว่ามักเล่นครับ มะเขือเครือ แล้วก็ หอยเรือหอยเดือก็มีเด้อพี่น้องเด้อพ่อดำบ่ทันละ มากินให้พี่น้องมึงเลย หอยเดือบอกไว้ก่อนรสชาติสิออกขมๆจักหน่อยครับบ่แม่นขมแฮงขมอำลำ ขมอำลำเป็นอะไรขมพอดีกินครับ แต่ว่าสำหรับผู้บ่มักขมก็คือบ่กิน หอยเรือ ตอนนี้ก็สิมี หอยขมนำ ว่าสิเอามาแกงสู่พี่น้องมื้อนี้ครับหอยขม แกงเมนูหอยขม แกงกะทิ มื้อใหม่ก็ได้พี่น้องเด้อ สิเอามาแกงสู่เบิ่ง แกงหอยขมใส่กะทิใส่พริกแกงแดง
อันนี้แซ่บ
ไปเอิ้นระเบิด แซ่บแฮงบ่
ได้หัว
<laughs> ระเบิดคือแต่หัวมัน เอาอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำพ่อดำเห็นแล้วหัวมันน้อยๆมันต้องเน่าแน่นอน
โอ้ย
<laughs>
ถึกอันเน่า
เออต้องเบิ่งหัวใหญ่ๆเต็มๆโอ้บัดสิอิ่มบ่ถึกอันเน่าซ้ำระเบิดแต่ลิตน นี่เอาคำสุดท้ายท้ายสุดเด้อกินเพื่อพี่เพื่อน้องครับนี่ แล้วก็มีน้องงัวน้องควายครับพี่น้องท่านใดสนใจสามารถสอบถามราคาเข้ามาได้ เราจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาคู่มือครับ สำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ